ผมขอโทษครับ เออเมื่อกี้ผมกดผิดอะไอจังหวะแม่งพูดอะผมดันไปกดปิดอัด <laughs> โทษทีโทษที
Enjoy that.
โอเค ไปแดกซะมึง แต่เมื่อกี้ที่จิวพูดก็แค่บอกว่าจะกลับมาเปิดเปิดไฟเฉยๆนะ มาเปิด power เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ตู้ โอเค ดีนะเรามี โอ้โหแม่ง หายดีแล้ว กระสุนลูกซองเหลือแค่สามนัด โอเคฮะ เรา ได้เวลาที่
Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway.
คาร์ลอสนี่จิวนะ ฉัน
Nice going.
เอ่อ restore power ได้ละ
Next up is the traffic control system.
เจ๋งเลย
It should be in the subway company's offices.
โอเค
Right. I think I know the building.
Really? Way to go, partner. One step ahead.
Not your partner.
โอเค เขาบอกว่า คาร์ลอสให้เรากลับไปที่ อ่า subway station เมื่อกี้เนี้ยไอ้ตู้ control นะฮะเพื่อที่จะไปควบคุมตารางรถไฟให้ได้อีกทีหนึ่ง แล้วจิวก็บอกว่าฉันรู้นะว่าไอ้ตึกนั้นอยู่ไหน อุ้ยเอ้ยจิบ จิบเป้งไอ้ กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว มันมาแล้ว โอ้โหหลบไม่ทันหลบไม่ทันยาก็ไม่ได้เอามา ยาก็ไม่ได้เอามา เชี่ยเหี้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 ย โอ้ข้ามไปไม่ได้ด้วยข้ามไปไม่ได้ด้วยไฟแม่งไหม้ไฟแม่งไหม้ โอ้โหกูแดงแล้วโอ้โหกูแดงแล้วกูแดงแล้ว โอ้ my god ตาย อาวุธครบมืออาวุธครบมือ อาวุธครบมือ ยาไม่ครบมือ ครับเอายาครับ โอ้โหเป็นไง ที่ดองไว้ <laughs> ที่มีตั้งเยอะ หมดไปแล้ว ไอ้เนเมซิสมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ กูถือระเบิดก่อนเลยมึง รอบนี้ไม่ได้กินกูหรอก รอบนี้ไม่ได้กินกูหรอก เออตื่นเต้นเฉยๆออกมาได้
You shitting me?
อยู่ชิตติงหมีมึง ล้อกูเล่นใช่ไหม อะไร คืออะไร คืออะไร โอ้เมื่อกี้แม่งต้องกดคลิกขวาก่อนด้วย แม่งต้องกดคลิกขวาก่อนด้วย เมื่อกี้ต้องกดคลิกขวาก่อนด้วย มาเด้ มึงอยู่ไหน โอ้ my god โอ้โห กดไม่ติด กดศูนย์ไม่ติด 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 เมื่อกี้กดศูนย์ไม่ติด นิดหน่อย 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 เจ็บตัวเล็กน้อย เจ็บตัวเล็กน้อย
Carlos! That thing is still alive!
คาร์ลอส แม่งยังมีชีวิต อยู่
It's after me!
แม่งวิ่งตามกูมา
Run!
หนี
Come back to the station!
เออ กลับมาที่สถานี
Not until I get traffic control online.
ไม่ ไม่จนกว่าฉันจะทำให้ไอสถานีกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง โอเค จิว เธอบอกแบบนั้นน่ะ เธอพูดแบบนั้นน่ะ เธอรู้หรือเปล่าว่าเราอยากทำหรือเปล่าอ่ะ เข้าใจไหม เรากลัวมันนะเนี่ย เรากลับไปสถานีได้เลยไหมเนี่ย อ๋อเพิ่งได้มาใช้ไปก่อน เพิ่งได้มา ไหนมาสำรวจสิ มึงถืออะไรมาด้วย ฮะ โอ้โห มึงพกไอ้นี่มาเนี่ยนะไอ้พี่เน โอ้โหมึงพกมาแค่เนี้ย อ่ะ เออ โอเค กูต่อ กูต่อแม็กแล้วไงอ่ะ <laughs> save ก่อน เอะอะผม save อ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ เอะอะผม save อ่ะ ผมกลัวไง เฮ้ย แต่แถวนี้ผมว่าเราเคลียร์หมดแล้วนะ โอ้ย ไม่หมดดิ ไอ้ซอมบี้แก๊งนั้นแม่งโผล่มาปะวะ โอ้โห พ่อ ยืนทำอะไร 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 ยืนทำอะไรเจเข้ามา โอ้ ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมเอาไปกิน ไปแล้วเด้อ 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 ขอมองหลังก่อน ขอมองหลังก่อน มายัง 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 อือจะขึ้นบันไดก็ไม่ให้ขึ้น จะขึ้นบันไดก็ไม่ให้ขึ้น ตามกูไม่ทันหรอก ตามกูไม่ทันหรอก จูก จูก อือเป็นไง ไม่มีเสียกระสุน
Back again.
โอเค มาถึงแล้ว โอเค ฉันมาถึงแล้ว ฉันมาถึงแล้ว อย่าลุกนะครับ อ่า
Carlos, I'm in the control room.
คาร์ลอส
Now what?
ฉันอยู่ในห้องควบคุมแล้ว
Nice.
ไงต่อ
Now you gotta plot out a route.
เจ๋งเลย
Okay, give me a sec.
โอเค plot out the route อ่าฮะ
All right, where are we headed?
The train is stopped at Redstone Street. We need to reach Fox Park Station. Can you program that in?
Hey, I'm Super Cop. Consider it done.
ใช่ จิล คุณซูเปอร์คอปให้กูทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมขออ่านก่อนนะขอขอดูก่อนนะ แป๊บนะ อ่า เก้าหนึ่งไปได้เหรอ เลสโตนคือศูนย์หนึ่ง ตามกูมาในห้องเหรอ
Please enter a route.
Please enter your route. อ๋อ เดี๋ยวนะ เอฟ เอ คืออะไรวะ อาร์ เอส ไอ้ห่าเอ้ย กูยากแล้วกู รับสมองมากเกินไปละ อ๋อ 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 โอเค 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 อะไรอะ เอฟ เอ มันอันนี้มันต้องเป็น เอฟ เอ For Avenue For Avenue For Avenue เก้าหนึ่งเหรอ เอาชิบหายแล้ว For Avenue สอง Raccoon Central Station ต้องเป็น อาร์ เอ ใช่ไหม อาร์ เอ เฮ้ย ชักยากละ และคูณต้องเป็นศูนย์สองโอเค เฮ้ย ไม่ใช่ แล้วคูณต้องเป็นศูนย์สาม แล้วก็ เซนต์มิชิแกน เซนต์เซนต์ เซนต์กลับมาเป็น ศูนย์สองเหรอ โอเค enter นะ
Valid route confirmed.
Carlos, it's me. I finished inputting the subway route.
Jill, you are amazing.
เฮ้ย you are amazing.
Tough as nails, too. Hurry back to the station. We'll make sure the subway's ready to depart.
โอเค รีบรีบกลับมาที่สถานีนะ เราจะรีบไปกันละ พี่เนยอยู่นอก ชัวร์ โอ้โห โอ้โห ลูกน้องพี่เน โอ้โหโคตรอึด โอ้โหมัน คนอึดตายยาก เสียงกิ๊ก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  เสียงกิ๊ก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 คืออะไร โอ้เสีย ไอ้ หอกหักหอกหัก โอ้โหฉากนี้โอ้โหฉากนี้ What the hell What the hell ผมรู้ผมรู้ มาเด้ มาเด้ ไปก่อนนะไปก่อนนะ ถือถือกระสุนถือกระสุนถือกระสุน คราวนี้กูรู้แล้ว ไม่รู้แล้วคราวนี้กูไม่รู้แล้วคราวนี้กูไม่รู้แล้ว เอาปะล่ะเดดบายปะล่ะ เล่นไม่เป็นนะเว้ยเอาปะจ้า เอาระเบิดไปกิน ระเบิดไปกินระเบิดหมดแล้ว ระเบิดหมดแล้วโอ้โห ยืน ยืนจังก้ายืนจังก้าอยู่หน้าประตู อุ้ยมาแล้ว โอ้ยเหี้ยกูโดนไข่จะได้เออไอ้เหี้ยเอ้ย ปล่อยกูไป ปล่อยกูไปปล่อยกูไปปล่อยกูไป ปล่อยกูไป อือ กูโดนดูดหัวกูโดนดูดหัวแม่งเอ้ยกูโดนดูดหัว กูไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจริง กลัวจนขนลุกไปหมด กลัวจนขนลุกไปหมด นี่คืออะไร อ๋อ ก็ยังดี ก็ยังดีก็ยังดี โอเค ฉันมาถึงสถานีแล้ว
Nice job, Super Cop. I'm impressed.
We back in business?
สวย น่าทึ่งมากเลย
Yeah, mostly. But we need thirty to forty minutes to finish maintenance. Nikolai, how are we doing?
The town's crawling with those freaks. No chance of fighting our way out of the city. Why is she here?
ทำไมเธออยู่ นี่
She's helping get the trains running again.
เธอช่วยให้รถไฟวิ่งได้เนี่ย
Bad time to start carrying dead weight, friend. She's unreliable. Can't pull the trigger when it counts.
ชีเชื่อถือไม่ได้
Hey, take it easy.
เฮ้ยใจเย็นดิ
She'll get you killed.
เธอจะทำนายตาย เธอเป็น ภาระ
Sorry about that. Everyone's a little worked up.
ขอโทษด้วย ทุกคนแม่งพยายามทำงานกัน แหละ
Come on, not again.
ไม่ไม่เอานะ เฮ้ยไอพี่เมย์แม่งตายแล้ว
It's me he's after.
Hey.
I'll buy you some time.
Hey, wait! Wait, Jill!
เฮ้ยไอ้เหี้ยออกมาทำไมจิว
No! Damn it!
Come on, you creepy ass stalker! You want- Ah!
อ๋อ Creepy Stronger ใช่ กูถือกูถืออะไรอยู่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  มาดิ มาดิ กูถืออะไรอยู่เนี่ย อือหือ อ่า ให้กูอ้อมแต่เดี๋ยวดูนะไอพี่เนอะ คอชั่นนะใช้ไปก่อน ผมเจ็บไปแล้วไงผมเจ็บไปแล้วไง
This might work.
นี่น่าจะ work นะ มา หือ
Now's my chance.
โอ้ย โอ้ยโอกาสของฉันโอกาสฉันแล้วโอกาสฉันแล้วถีบอีกทีนึงจิวเอาอีกทีนึงจิวเอาอีกทีนึงจิวเอาอีกทีนึง เร็วๆจิว วาเลนไทน์จิววาเลนไทน์เธอจะช้าไม่ได้กูว่าโดนดึงกูว่าโดนดึง กูว่าโดนดึงกูว่าโดนดึงเฮ้ยไม่โดนดึงเว้ย เฮ้ยโผล่มาไหนวะเนี่ย โหแม่ง เมื่อกี้ยังเก็บของไม่เสร็จเลย สวย สวยเลยครับ สวยน่ารัก เยี่ยม
Carlos, do you copy?
คาร์ลอสได้ยินไหม
Carlos!
คาร์ลอส
Ugh,
แม่งเอ้ย
shit. Oh, I need to find another way out.
ฉันต้องหาทางออกอีกทางแล้วกันนะ ตู้เฟฟตู้เฟฟอีกแล้ว โอเค กระสุนปืน กระสุนปืนอ๋อผมรู้แล้วเรายังไม่ได้ใช้ lockpick อีกที่หนึ่งเรายังไม่ได้ใช้ lockpick อีกที่หนึ่ง อ่าห้องโดนัทห้องโดนัท แต่ผม โอ้ย ที่เราเหลือเยอะเลยในตู้ก็ไม่มีอะไร save รอบที่ร้าน งั้นก็ผมว่า ภารกิจวันนี้เราค่อนข้าง เรียบร้อยเนาะก็คือ เราไป ไปไปหลายที่มากเลยอะแล้วก็เป็นวันที่ที่แปลไม่ทันแบบสุดๆไปเลย <laughs> คือได้ใส่ซับกันยาวๆแน่เพราะฉะนั้น ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ยังที่ยังติดตามกันอยู่ ไงก็ไว้คราวหน้าเรามาหาทางกลับไปที่สถานีรถไฟฟ้ากันต่อนะครับว่า จิวจะไปเราจะไปทางไหนได้บ้าง ก็ยังไงก็วันนี้ก็ มีเท่านี้แหละครับ ไว้มาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ